ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะทำเมนู ผัดกระเพราครับ ก่อนอื่น นะครับ แกะกระเทียมแล้วก็ ตำตำตำครับผม อ่ากระเทียม สัก หนึ่ง ตำกระเทียมให้ละเอียด นะครับใส่เกลือ ลงไปนิดหน่อยนะครับ ล้างกระทะใส่น้ำมัน นะครับ อ่าแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับที่เราเจียวเออที่เราตำเมื่อกี้นะครับลงไปเจียว แล้วก็ใส่ เนื้อหมูนะครับ หมูบด นะครับใส่ซอสหอยใส่ซีอิ๊ว อ่า ใส่อายิโนโมโตะ ใส่รสดีนะครับผม อ้าวเสร็จแล้วนะครับใส่ใบกะเพรา อ่าชิมครับชิมโอ้แซ่บแซ่บอร่อยครับผม อ่าเตรียมจานนะครับแล้วก็ตักอ่าพร้อมเสิร์ฟครับโอ้โหเสร็จแล้วครับผมนี่นี่